เป็นทีมบูเบอรี่นะครับเป็นฝ่ายเสิร์ฟ0-0อีก15แต้มใครจะไปถึงก่อนกันเอาแล้วครับว่ายังไงครับริมคลอง เกรงใจกันนะครับ1-0บูเบอรี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟ
บอกกันมั่งบอกกันมั่ง
เสิร์ฟไปแล้วนะครับลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับริมคลองกลับมาได้ริมคลองมาที่บูเบอรี่ ริมคลองอีกครั้งหนึ่งริมคลองขึ้น ไกลๆไปก่อน โอ้โหยังได้อยู่ มาที่ริมคลอง บูเบอรี่ ริมคลองริมคลองยังได้อยู่มาที่บูเบอรี่โอ้โหลูกนี้โดนปลายนิ้วนะครับ1-1นะครับตอนนี้เต็มเท่ากันแล้ว ริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
นำไปก่อนไม่เกี่ยวใจ
ที่บูเบอรี่ มาที่ริมคลอง ริมคลองตบลูกนี้โอ้ติดเน็ตนะครับ2-1บูเบอรี่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
อ๋อนี่ลูกเลยเหรอ
เสิร์ฟได้ดีนะครับลูกนี้ ยังได้อยู่สำหรับบูเบอรี่ โอ้โหลูกนี้ทุ่มสุดตัวนะครับสำหรับริมคลองไม่ถึงนะครับ3-1บูเบอรี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟเอาละครับ บูเบอรี่
แข็งแรงอีกแข็งแรงอีก
เชียร์ทีมไหนเชียร์ทีมไหนรักทีมนั้นรักทีมไหนนะครับก็เชียร์กันตามสะดวกเจ้าที่ลูกนี้กลับมาได้ไหมยังได้อยู่โอ้โหช่วยกันดีสำหรับริมคลองบูโบรี่ก็ผ่านไปก่อนลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับริมคลองโอ้โหลูกนี้ไม่ถึงนะครับ4-1นะครับ ริมบูโบรี่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ลูกนี้โอ้โห 5-1นะครับเสิร์ฟได้ดีนะครับเสิร์ฟได้ดี5-1บูโบรี่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยังได้อยู่สำหรับริมคลองมาที่บูโบรี่ โอ้โหออกไปลูกนี้2-5ริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ บอกว่าเอา3แต้มก่อนจะได้เท่ากันก่อนสำหรับริมคลอง เอาละครับมาที่ ยัง ได้อยู่นะครับ โอ้โหหยอดไปได้มาที่บูโบรี่บูโบรี่ใกล้ๆไปก่อน บูโบรี่ครั้งหนึ่งโอ้โห บูโบรี่ บูโบรี่ลูกนี้ขึ้นโอ้โหยังได้อยู่มาที่บูโบรี่โอ้โห
ลงวางคนกันละ
6-2นะครับลงหวังพอดีนะครับไม่รู้ว่าใครจะเอา บูโบรี่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เปลี่ยนคนเสิร์ฟด้วยนะครับเปลี่ยนคนเสิร์ฟ <laughs> หมุนกันด้วย
อะไรอ่ะ นู่นวันเล่
โอ้โห หมดพลังเนื้อนะครับ โอเคนะครับ3-6เอาละครับริมก็เป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยังช่วยกันได้ซัมโบโบรี่มาที่ริมคลองโบโบรี่ตบลูกนี้
ว้าวว้าวว้าว
ถูก 4-6นะครับ4-6ระวัง เสื้อผ้านะครับจะโดนเน็ตนะครับอุปกรณ์ในร่างกายโดนเน็ตนะครับหรือว่าร่างกายโดนเน็ตมาที่โอโบรี่ลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ <laughs> 7-4นะครับ7-4เอาละครับเปลี่ยนคนเสิร์ฟนะครับสำหรับโบโบรี่
เอ๊ะทำไมมันเชียร์เรามาพอดี ตอนนั้นเชียร์เรามาพอดี แต่ไม่เคยเตะมา4-7
7-4เสิร์ฟไปแล้วนะครับสำหรับโบโบรี่ เอาละครับโบโบรี่ช่วยกันได้ มาที่ริมคลองโบโบรี่โอ้โหลูกนี้โดนเน็ตนะครับ
เต็มนึงเลยเปลี่ยนตาไหม
5-7นะครับ
แต่ว่าตานู้นได้เปลี่ยนเราเปลี่ยนตา
จากได้อยู่สำหรับริมคลองริมคลองหยอดเบาๆโอ้โหลูกนี้8-5เปลี่ยนทิศด้วยนะครับเปลี่ยนตะ
ตาอูด
<coughs> เปลี่ยนตะกันด้วยนะครับ <laughs> อย่าเดินใต้เน็ตนะครับเดี๋ยวจะไปต้อง <laughs> เลยกันแล้ว
ทำเต็มดอกเอาจริงแต่ตัดดิ
โอเคนะครับเปลี่ยน
โอ้สั้นเลยสั้นเต็ม
8-5สไปเดอร์แมนจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ที่มาโลแต่ละ
ริมคลอง ริมคลองลูกนี้ผ่านมาได้เอาสไปเดอร์แมนเอ้ยตัว <laughs> ออกไปสไปเดอร์แมนแล้วนะครับปอบลูเบอรี่ <laughs> จ้องลองบลูเบอรี่ตบลูกนี้ริมคลองมาที่ริมคลองเคาะขึ้นยอดเบาๆโอ้ ตุ่มตีเต็มเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอเคเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเออ เออเออเออ
ออกแล้วออก
อ๋อลงนะ
ลงเลย
กองเชียร์ตอนนี้บอกว่าออกนะครับเพราะว่าเราอยู่ไกลนะครับอ้าวลง9-5นะครับบูบูรี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟ ถึงหลบค่ำก็ไม่พลื้อนะครับวันนี้สนุก มาที่ ริมคลองว้าวบูบูรี่ เกรงใจกันนะครับ6-9เอาละครับมีโอกาสกันทั้งสองทีมนะครับ6-9ริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหตบลูกนี้
10-6เลย
10-6นะครับ10-6เสิร์ฟไปแล้วนะครับลูกนี้
สงสัยจะ
11-6
ระวังระวัง
โบโบรีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่ริมคลองริมคลองช่วยกันได้โบโบรี <laughs> ต่างคนต่างเอาพอลูกมาถึงก็เกรงใจกันนะครับเอาละครับ7-11ริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
เซลูกลาออกอีก
4 ลูกนะครับสำหรับริมคลองจะทันหรือไม่ ก็เสิร์ฟผ่านไว้ก่อน มาที่บูบูรีริมคลองโอ้โห ออกกลางไปนะครับลูกนี้12-7 12-7นะครับ กรรมการเป่าหรือยัง รอกรรมการเป่า บูเบอรี่มาที่ริมคลอง ริมคลองลูกนี้เอาละครับมาบูเบอรี่ ริมคลอง เริ่มเล่นดีขึ้นลูกนี้โอ้โห8-12นะครับ4คะแนนนะครับ สำหรับริมคลอง อีตันเราไปจีนุ่มจากได้ไหมนะครับ ผ่อนมาแล้วนะครับมาที่บูเบอรี่ บูเบอรี่ผ่านไปริมคลองริมคลองหยอดลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับบูเบอรี่ก็โอ้ยทุ่งไว้ได้ มาที่ ริมคลองบูเบอรี่โอ้โหลูกนี้
เอาแกทันแหละแกทันแหละ
แก้ทันแล้วนะครับ9-12ผ่านไปแล้วครับริมคลองบูเบอรี่ริมคลองบูเบอรี่โอ้โหเอาละครับ2ลูกเท่าไหร่นับ10-12นะครับ บูเบอรี่ก็ยังมีโอกาสนะครับอีก3คะแนน เอาละครับ บูริมคลองเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้ยังได้อยู่ริมคลองบูเบอรี่ บูเบอรี่ใครจะผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับเอาละครับมาที่โอ้โหแรงไปหน่อยนะครับลูกนี้11-12นะครับ
เอาลูกเดียวตัน
โอ้โหเอาละครับทันแล้วนะครับทันแล้ว12-12นะครับตอนนี้โบโบรี่นะครับ ไม่สามารถเบรกเกมเสิร์ฟได้นะครับต้องเบรกเกมเสิร์ฟ
เอาน้ำก้อนนาเลยเอา
ต้องเบรกเกมนี้ให้ได้นะครับสำหรับบูโบรี่ บูโบรี่เป็นไฟ รับได้ไว้ลูกนี้รับได้ มาที่ริมคลองเอานะครับบูโบรี่ครั้งหนึ่ง บูโบรี่ผ่านมาได้ริมคลอง ใครจะขึ้น13ก่อนกันโอ้ ยังได้อยู่ซ้ำ เอาละครับ13-12นะครับริมคลองกลับมานำบ้าง
ขึ้นเต็นก่อนขึ้นเต็นก่อนเอาลงนี่
กลับมานำบ้างนะครับสำหรับริมคลอง เครื่องร้อนแล้วอะบูโบรี่อ้าวริมคลองเอาละครับ14-12 1 point 1 ชิคเลต โบโบรี่ ยังได้อยู่ไหม ริมคลองโบโบรี่โบโบรี่เอาแล้วครับโบโบรี่โอ้โหลูกนี้